สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AnnieClay แม่บ้าน Texas เมืองคาวบอยนะคะ วันนี้แอนจะไป Houston ค่ะใช้เวลาประมาณ 4 ชั่วโมงจะไปดูคอนเสิร์ตเบิร์ดกะฮาร์ทค่ะ เดี๋ยวจะไปนอนค้างที่บ้านเพื่อนค่ะ เพราะว่าเบิร์ดกะฮาร์ทจะเป็นวันเสาร์ก็คือวันนี้ 4 ทุ่มถึงเที่ยงคืนค่ะ โอเค เดี๋ยวตามกันไปเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า ตอนเดินทางแอนเอาอะไรไปบ้างนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นไลซอล ผ้าไลซอลผ้าเปียกไลซอลที่แบบฆ่าเชื้อค่ะ น้ำเปล่า กาแฟคือช่วงขับรถหรือขับรถไกล กระเป๋าตังค์นี่ แล้วก็มีผ้าเปียกสำหรับเช็ดมือ นี่ถังขยะนะคะ เอา นี่ถังขยะ นี่เอาต้นเตยไปฝากเพื่อนค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีอาหาร เดินทางหยิบง่ายนะคะ มีสายชาร์จ มีกาแฟ มีแบตสำรอง ส่วนข้างหลังมีของฝาก มีกระเป๋าเสื้อผ้า ไอ้นั่นน่ะของแคมปิ้งนะคะ ไม่ได้เอาออกค่ะ โอเค อ้อ อย่าลืมนะ หน้ากากด้วย ตอนเดินทางอาจจะใส่กางเกงแบบยืดๆนะคะ ใส่สบายนั่งสบาย เดินทางสะดวกค่ะ เดี๋ยวไปกันได้เลยค่ะ อย่าลืม seat belt ทุกครั้งด้วยนะคะ เกิดอุบัติเหตุขึ้นมามันช่วยได้บ้างนะคะ โอเค ไปกันเลยค่ะ คิดถึงเมืองไทยนะจะมีข้าวเหนียวหมูปิ้งหรือว่าหมูทอด มีของมาครบ กระดาษเช็ดมืออย่างที่บอก คือจัดไว้ให้แบบ จัดไว้ให้จับง่ายๆตลอดเลยนะ มีถังขยะมาเรียบร้อย กาแฟ แล้วก็ไป Houston ครั้งแรกด้วย เดินทางไกลครั้งแรกคนเดียวโดยไม่มีสามีไม่มีลูกไปด้วย และนี่จะเป็นช่วงที่ขับรถเข้าไปเกือบจะถึงตัวเมือง Houston แล้วนะคะ อันนี้จะเป็นรอบนอกนะคะ แล้วก็ไม่ได้ตั้งกล้องถ่ายรูปตอนที่เข้าไปในเมืองเลยจริงๆที่มันมีรถเยอะๆอ่ะ เพราะว่าใช้กล้องเดียวกันปลอดภัยไว้ก่อนค่ะ แล้วก็ถึงบ้านเพื่อนแล้วค่ะ
โอ้ยนี่ดูน้ำพริกกะปิน่ากินมากนะคะทุกคน
คืนนี้เบิร์ดกะฮาร์ทก็จะเป็นประมาณ4 ทุ่มนะคะ เพราะฉะนั้นเย็นนี้เราก็มาเดินเล่นกันก่อนค่ะ อันนี้เป็นหลังบ้านของคนนี้นะคะ เจ้าของบ้านเป็นหลังบ้านเขาค่ะ แล้วก็จะเป็นทะเลสาบนะคะ เป็นเหมือน park เป็นทะเลสาบเดินรอบบึงอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะมีนกมีเป็ดหลากหลายมาก แล้วก็เดินเดินไปก็จะมีป้ายระวังงูด้วยค่ะ คือบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็เพื่อนนะคะเคยกลับเมืองไทย แล้วก็ทิ้งบ้านไว้เฉยๆ มีแต่เพื่อนมาดูให้บางครั้ง แต่ไม่มีใครทำความสะอาดนะคะ คือเขาก็ทิ้งไว้อย่างนั้น เชื่อไหมคะ ไม่มีฝุ่นเลยเขาบอก คือแทบจะไม่มีฝุ่นเลย คือข้อนี้คือสุดยอดมากเลยจริงๆค่ะ เป็นความฝันของแม่บ้านทุกๆคนเลยค่ะ แล้วก็ที่นี่เป็นหมู่บ้านที่มีพร้อมสรรพทุกสิ่งจริงๆค่ะ มีทั้งสระว่ายน้ำ มีทั้งฟิตเนส มีโรงเรียนของเขาเองด้วยนะคะ ไม่ใช่โรงเรียนของเขาเองแต่โรงเรียนอยู่ในหมู่บ้านนั้นนะคะ ซึ่งมันดีและสะดวกต่อคนในหมู่บ้านมากๆเลยที่ตื่นเช้ามาลูกไปโรงเรียนก็คือตรงนั้นเลยนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่ามันก็จะเป็นย่านที่ดีด้วยนะ เดี๋ยวชมบรรยากาศกันค่ะ ก่อนที่จะไปคอนเสิร์ตนะคะ นี่มีโรงเรียนด้วยนะ คือหมู่บ้านเดียวจบในที่นี้เลยอะ่ะ ไม่ต้องไปไหนเลย มียิมมีอะไรด้วยใช่ไหมมีสันทนาการทุกสิ่งอย่าง ที่ชอบที่สุดคือโรงเรียนนี่แหละ สวยงามใหญ่โต ตอนนี้แอนกำลังจะไปดูเบิร์ดกะฮาร์ทนะคะ เดี๋ยวกำลังจะขึ้นรถไปแล้วค่ะ จากบ้านเพื่อนมาก็ประมาณเกือบ30 นาทีนะคะ ก็มาที่ร้านนี้ค่ะ ร้านไทยร้าน Lemongrass Cafe ค่ะ ก็จะจัดแบบคาเฟ่คาเฟ่สไตล์นะคะ
สวัสดีครับ Houston Texas
สวัสดีค่ะ
แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนเลยนะครับ ที่ถึงแม้ไม่ได้อยู่ที่ Texas แต่ได้กรุณาเดินทางไกลขับรถเป็นชั่วโมงบางคนบินมานะครับ I'd like to thank everybody, both here from Texas and from abroad, from other states, who had driven or flown all the way here just to see us. Thank you so much. Thank you. Including Paul and Dave and Dean, I mean.
Kathy and Ami and everybody else. Thank you. น้องรันมากเลยครับรันมาก
I think another group of people that we have to thank you are all the husbands who are actually not Thai. คือตอนนี้นะฮะมีที่เจอนะฮะ right, most of the guys here have been dragged over here by their wives, just like yourself, Paul, is it? Right, Paul?
Who the hell are these two guys?
Yeah, right.
<laughs>
So you're just like, who the heck are they? Ask me to take pictures and shit. Anyway, before we go on, that I have to introduce myself and Hart one more time because some of you might have been dragged here and really don't know who the two fat guys are.
Hey, according to the US standard, I'm not fat at all. I am slim.
ไม่น่าเหรอพี่ฮาร์ดนะฮะ
ลืมแล้วยังเธอเอ่ยทำฉันเพียงผู้หวังดี
น่ารักอ่ะดูดิ
เจ้าของบ้านใจดีเช้านี้ทำคะน้าหมูกรอบ แล้วก็ปลาผัดขึ้นช่าย แล้วก็ต้มแซ่บให้กินกับข้าวก่อนออกเดินทางนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะคราวนี้ก็ถึงเวลากลับบ้านแล้วนะคะ ใช้เวลา 4 ชั่วโมงค่ะ ในการเดินทางจากในตัวเมืองใหญ่อย่าง Houston นะคะ แล้วก็ออกไปนอกเมืองเป็นถนนใหญ่ไปถึงถนนแบบบ้านนอกธรรมดานะคะ แอนยังทำได้เลย แล้วทุกคนแอนก็เชื่อว่าจะทำได้เช่นกันค่ะ ใครที่ยังไม่กล้าก็ต้องลองดูหน่อยนะคะ เพราะว่าได้มาเจอของจริงแล้วถึงจะกล้าถึงจะตัดสินใจถูกนะคะ ว่าเราจะทำยังไงในสถานการณ์ต่างๆ แล้วเราก็จะขับรถเองได้ตลอดไปเลยค่ะ สู้ๆนะคะทุกคน เย้ ถึงบ้านแล้วค่ะ 4 ชั่วโมงเต็มๆเลย ฉันไม่อยากให้ เธอกลับคืน ฉันอยากให้ ทุกคนทุกคืน มาพร้อมกับของฝากจาก Houston เยอะแยะมากมายเลยค่ะ อาหารไทยทั้งนั้น อร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยค่ะ แล้วสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่ค่ะทุกคน แล้วก็ยังไงฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ฝากติดตามช่องด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย